แม่นบ่ายแล้วบ่ดำสบายดีพี่น้อง
บ่ายหนึ่งแล้ว
มาหนึ่งละ
เมื่อยเด้
อ่าต้มน้ำไว้พอได้แท็กขึ้นมาไปไหลจับเป็ดกับบักดำก็เพื่อจะตวนพี่น้องเอ้ย เป็นไงดำ
มากระไทยหน้าได้หาให้
สวัสดีป่าลุง
สบายดีป่ะลุง
ไทยได้หาหายแล้วสิตายเลย
เมื่อย
เมื่อย
เขาเฮ็ดเวียกนะ
อะไรใส่สักแบดกู
เขาว่าเขาหล่อ
ยังก็ดำ
เขาว่าเขาหล่อ
ไพ่แบบตาต่ำแต่บ่
เบิดโหลดเฮานี่แหล้ว บุญน้อง
แน่มาเบิ่งใส่เบิ่งหาหนารอนะ คือขี่คันคาก
บุญน้องเกียงอย่าเอาผู้สาวเปิดโซ่เตรียม
อืมอืมเอามาโหลดดำเอ้ย
เตรียมถ่ายคลิปโลด
อืมกูสิซอยเบิดมี่คือมึงเอาเมียนั่น
อะไรบ่
เออ
เดี๋ยวอื่นนี่
<laughs> สบายดีเด้อทุกคน เอฟ ซี ทุกท่าน ก่อนอื่นก็กราบขอบคุณนั่น
สีขาว
พี่คนสวยทั้งไต้หวันเด
สบายดี้พี่น้อง
อ ที่เมตตาซื้อเป็ดไว้ให้น้องๆกินยามมัน เฮ็ดเวียกเมื่อยยามไทยหุดหน้า อีกสองโตน่ะก็จักว่าสิ มันไข่ก็จักสิบ่ได้กินซะบ่จักพอที่แท้ก็มันอยากไข่ว่าซั่น
ถิ่มลงน้อง
ยังเหลือสองโต
มันเลยพี่น้อง
มันนี่รอเป็ดน่ะตุ้ยตุ้ยพี่น้องเอ้ย
บก
ตุ้ยแห้งเป็ดน่ะ สั่นก็เบิ่งติหกโตน่ะสิบหกโล
เป็ดมาแต่นาว่า
เป็ดมาแต่บ้านอันเคยผู้ไทยอันเคยอันเคยหลาเนาะ
เออ
บ้านนาหวาบ้านน้องเคย
ออกออก น้ำออกสิเฮ็ด
การสิต้มแล้วก็สิย่างพี่น้องเอ้ยเฮ็ดสองเมนู
ไปเอาน้ำมันในดำ
ดำดำดำ
หาซับหัวเส้นไข้หัวขาอ่อน
แกงเห็ดปวกก็ยังหน่อยหนึ่งพี่น้อง จูดบ่ให้คนมัน
โอ้ยสิจูได้แล้วสิเฮ็ดกิน
ปลาตุยแห้งอะนะเฮ้ย ได้แหละกับซ้ำตัวหนึ่ง
เอามาดูผ้าร้อย
เอาวัน
นี่นี่เฮ้ยนี่
เอาข้าวก่อน
เอาผ้าไม่พอมึงเลย
เอาผ้ามามีดมาจะไปเอา
มึงไปเอาหยัง ไปขุดเอาหัวขาเลยดามมาเสียมนั่นผู้ น่าเสียมในตีนมึงนี่
โอ้ก็คือเป็ด
วันนี้จะไปเก็บใบมะขาม
มันอ่อน
เออหัวขากับหัวเสียงไข่
หัวอ่อนมันเลยเด้อ
เอาหัวอ่อนไม่ได้หัวขาเด้อขอบคุณพี่หลายๆเด้อเด้อเด้อเด้
ต้ม ต้มจำแจว
อ ขอบคุณที่เมตตาขอให้ครอบครัวของพี่อยู่ดีไม่แห้งกิจการงานหงเฮืองเด้อพี่เด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
เป็ดมาพร้อมนะ
ปลาขาบักใหญ่เฮ้อ ตุ๋ยอีหลี สู่ทีมงานเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย
มันเนี่ยนี่ผมเอิกมันน่ะ
เฮ็ดเวียกแล้วกินแนวแซ่บๆกะ บ่เมื่อยเนาะ ปลาสีนหั่นนะ ปุ้ย มันลีพี่น้องจุดจวด รอแซ่บนะอ้าว เกือบตกเอายับมาดิเฮ้ย ดู ตุ๋ยขนาดรอแซ่บนะกันพี่น้องเอ้ยว่าจะเฮ็ดเมนูตุ่มต้มกะปิ่งเนาะ สู่บักดำ สู่บักดำคนหล่อกินว่าซ่านพี่น้องเอ้ยอืม ผัวเจตวน เดี๋ยว ให้อันผัวเพิ่นถือมือให้กินน้ำมื้อแลง ป้าที่บ่ายโมง แน่คือเศร้าเลยเสียงตีกลองแรงนะดำ
แล้วโอ้ยกี่คงได้คู่มือนี้
เนี่ยสามโพสหนึ่งมาได้เดียว
บ่ายโมงครึ่งว่ะ
โอ้ย
ในสายอีลอยนะ
เจ้าอยากเห็นหยังเดี๋ยวนี้
เอา
มันซอยไต
เอาไปเอาไปนะ ไป
พร้อมเลย
สวัสดีพี่น้องมากินข้าวน้ำกันมา
ได้กระโตกในหลุมแล้วไปงุ้มกระซ้ำสีเขียวให้แม่
ไปข้างหน้า
บวงนะจ๊ะ
นี่เดี๋ยวห่วง
ครบบ่
ผมได้แล้ว
อันนี้ก็ ชิมมือเออเออเออ
ต้องซีมนะ
ต้มเป็ดเป็ดบ่ทันย่างพี่น้องยังมักอยู่ในกระซ้ำนะ ลงมาลูกกินแล้วลงมาเห็นแล้วแล้วลงมากินน้ำพองสิ
เปลี่ยนไว้แท้ แล้วก็ลงมา
ลอยมัน
แน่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  โอ้
เบิ่ง
แซ่บไปเลย
เบิ่งเอาออกดูบวงนะบวง หืม ต้มเป็ดอ่าใส่หัวข่าวเพื่อไข่ใบมะขามอ่อนพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ
เย็นแล้วกลับเลย
อืม
บักดาว
แบบนั้น ดำเลยเขาถามผมไม่หิวเขาดำ
โอ้ยมนเป่าบ่วงบ่ อาหารเฮ็ดเวียกกันเมื่อยกินอาหารแซ่บๆขอบคุณพี่หลายๆเด้อ
ขอบคุณพี่หลายๆเด้อ
อืม
ที่จัดอาหารให้ ครอบครัวน้องๆ คุณพี่อยู่ดีไม่แห้ง ร่ำไม่รวย รวยแล้วรวยขึ้นกว่าเก่า
อืมไม่เป็นไร
เฮงๆรวยๆสวยๆเด้อ
แต่คือบอกค้าไปจากบอกกินบ่
เอาขามาให้แม่นั่นละ
จับคอลง
ฮ้อนอลีรอเจ้าสิเป็นลมพี่น้องเอ้ยเบิ่งใส่เบิ่งเหือโอ้เหืออาบๆอยู่พู้เปียกเบิด
มันขนาดนี้ บอกล้างมือ
เอาไปให้พ่อกับลุงกินน้ำลูกไตนะ ขึ้นกินดีๆ ขึ้นกินขึ้นกินลูก กินแล้วสิพาไปหาเห็ด เห็ดกะระบาดพี่น้องเอ้ยออกแต่แน่น
หอยอันนี้บ่มีตาบ่
บ่ ออกแต่ในเพจในไลน์
บุกมหารักอยู่รักสามสิบห้า
ออกแต่ในเพจในไลน์เต็มอยู่ภายได้ภายก็เอาลงพี่น้องเอ้ย
เนาะ เห็นเนาะ
ฮะ
แสนเดียวเดี๋ยวนี้นะ
เห็ดเพาะน่ะ
เฮ็ดปวก
โลละ
แสนเดียว
โลละร้อยห้าสิบ อยู่ไสน่ะ
ราคาสิบห้าไปโลดสิทมเขาตายเลยมัน
<laughs> อยู่บ้านเฮามันแห่งกันหลายแล้วหากเขาโพสต์ขายกันอยู่ เด้ออยู่นี่เด้อมีโลปลาอยู่นี่มีสองโลใครสิเอาสั่งมาอยู่ในเพจน่ะ
โลละแสนเนาะ
หืม
คันอยู่คันอยู่อันตลาดดงโลละแสนบ้านเฮามันก็โลหนึ่งอันละร้อยเท่านั้นแหละ
นี่ไง
อืม
ร้อยหนึ่งก็หกสิบห้าพัน
ตลาดพนม
เออ แสนหนึ่งก็ร้อยห้าสิบ
แสนบ่เนาะคือเท่าไหร่บ่
บักดำมากินข้าวเช้านำพี่น้องตอน
เฮ็ดเพาะเฮ็ดเพาะเฮ็ดเพาะภายน่ะโลหนึง
ประมาณสิบโมงประมาณเก้าโมงกว่า
มากินดู
โลหนึงหกสิบบาท
บ่อยดำ ต้องกินข้าวอยู่พี่
มึงมึงกินกันยังดำแกงเห็ดบ่
คุณพ่อจะบ่อยาก
เดี๋ยวเฮ็ดก็มีนี่
มันกินแล้วมันก็ย่างลงหาซุมเจ้า
หอยท้ามมาอยากข้าวอยู่
มันก็มา
มึงก็บอกว่าเฮากินเฮาปั้นนะเที่ยงเจ้านี่มึงก็บ่ได้ว่าบ่ดำ
โอ้ยเบิ่ง
อืม
นี่แม่มึงเอ้ย
น่าจะเป็น
ให้เขาถาม
น่าจะคิดว่าเขาจะไปถามว่าเขากิน
อืม
ว่าเขาเอาเขาไป
เฮาก็ยามเธอหิวข้าว เขาเธออยากก็เสียซื้อมากินบ่ อืมอืม
มันค่าแต่สิทธิ์ทรงผมหั่นน่ะ โพด บ่เห็นหอตาข้างหนึ่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ตบเดี๋ยวก็ตบหัวแจก
มามามากินเถอะ
เออชุนนะมันบางตา
สิทธิ์ไปสิทธิ์มาตกหัวแจกปู
เจ้ามากินบ่
ปั้นอยู่
มากินหรอ
ตีนก็เห็นบ่
มาแล้ว
กินแล้วสิไปหาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
ได้จ้ะ
เอาไป
อืมได้อยู่ได้รถเอารถ
อย่าเป่าอย่าเป่า
โอ้ยจะมันห่อน อืมโอ้ยอย่าไปซูนค้ากล่องแม่ได้ค่ะลูก
อืมฮอดฮอด
ซัน คนหนึ่งเขาสุกอยู่วะ คือแพงจะถึก โอ้ย
อืม
เอาเอาบ่วงมาบ่พอเว้ย
ตอนแรกกินยากนะ
อืมชวนน้ำกันก็ได้ สุกหรือเปล่าเลือดมันนะ
นี่บ่
อืมอืม
ตอนแรกกินยากมัน
เบิ่งนี่ก็กินซะก่อน
มาแล่นกันอย่างเนาะสิมักไว้เนาะ เอาบนอย่างนะจะมาให้กัน
โอ้ยมันจะไปยาก
มักไว้
อืมน้องขอ
หอยยังคือเหนียว
งัวเฮาอยู่ไทยลอย
หืม
อ่าอืม
โคตรเหนียวเลยหอย
หืม
ในต้นบก
มันเหมาะอยู่
เอ้าเอ้าเอ้า
โอ้โห
อย่าเฮ็ดเฮ็ด
หน่วยได้เหรอ
เอามันออก โอ้ยลืมมาหมอลงมา
หมอหยัง
ตก
กินเบิดบ่นี่ก็ได้
อืมเดี๋ยวจะไปจับ
เจ๊
ซันซัน
ที่ก็สิ
ลอยถึงนู่น
อย่าดื้อ
ให้แม่ นี่นี่แม่กูนี่
หืมเป็นอะไร
อันไหน
ลอยถึงนู่นชุดเอา
เทิงแคนเฮายาว
ชุดเอาหน้ามัน
หืม
โม่หนังแงว
มันอยากเนาะ
มันกับกุ้งมันยาก
หัวขากระเบิด
ก็ยาวๆ
หืม
เขาลืมขุดแล้วยาย
ฮะ
ยัง
มักหัวข้าจะไปซอยเสร็จน้อย
โอ้ย
โอ้ยไอ้ดำมักหัวข้า
กูมึงหมักหัวขากูใส่เบิดแล้ว ไม่ได้ใส่เบิดจะหาดำ
หัวข้าเบิดเลยแล้วอ่ะตักมาหลาย
เล่นอ่ะ เอาหัวข้างนี่ตีนมึงมักมัก
ตามบอกเปลืองเนาะ ใส่
อืม
ตีนนะ
ได้หลาย
เขาแห้งไม่ได้ค่ะจังก่อน
โอ้ยสัวแท้
สูตรน้ำนี่หลังนี่ครับ
บ่ใช่ซ่า
คอยว่าเอาใบมะเขือมาใช่
อืม
อืม มันเหมือน
มันยังบริษัทใช่ไหม
มันเป็นมะเขือก็มาค่ะ
บ่วันลูกคนเป็ดกับบ่เบิด
อืมลกน้ำกัน
บานแรกมาถือมั้ง
อะไร
ยิ่ง
โอ้ยมันอันนั้นมันหลีก
ที่สองเรียบร้อย
อืม
เนี่ยพอตีของแรงตึงๆพี่น้องเออ
ห้ากระบ่ายโมง
คอยยิงนก
ตีกลอง
คอยยิงนกมันซ้ำหนึ่งเลยโอ้ย เจอตะกี้
เป็นไง
ชื่อว่าจะยืดขึ้น
บ่เสียงตีบ่ได้จักบดได้เฮ้ยเดี๋ยวสงสารพ่อบ้านอย่างก็ไปบอก
อืม
บ่ดอก
ถ้าตีจำนั้นบ่เห็นจัก
ว่าวันศิล
อืม
แม่นบ่ได้
บ่ายโมงครึ่งว่าเสียงตีกองแรงถึงถึง
ดีแหละเพิ่นตีบอกเฮา
ชิ้นแปดมานี่
นี่
มาหับไว้นะฮอตฮอตฮอต
คงจะกินดอก
มันได้มันลืมตีบ่
ก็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 
ที่แต่หนักนะ
น้ำแล้ว
โอ้ยพัดลมเลย
สาเหตุนะก็เป็นเป็น เขาไปหา
อย่างเพิ่นก็ เพิ่นก็สิปานนั่นบ่
ว้าว
อาดำ
หรือว่า
มึงหมักบ่ดำ โอ้
อืม
อืม
ลงเด้
นุ่มย่อยใจเนาะ
เจ้าให้พี่
อืมเออ
เจียวเนี่ยกินก็มันผักนี่ เจียวสมๆกันก็
สมบ่ ตามรถ
เนี่ยก็บอกให้เฮ็ด อยากให้อยากมันเนี่ย
เขานะหานะพอดีฮู้ฮู้พอดีคักเลยเฮ็ด
แล้ว เรื่องเพชรมื้อนี้นะ พี่น้องเอ้ย แต่เฮาเสียใจเนี่ยไปยังเฮ็ดบ่เฮาทมบ่มันคือบ่ออก เฮาก็เงิดอยู่พี่น้อง
บอกว่ามันใหญ่ในพืชแล้วไหมฮะวะ
หัดขุดลงไปน่ะเห็นอยู่สิบกว่าดอก
โอ้ยมันกันออก
อืม
โอ้ย
คือคมวะ
มันคอยบกข้ามันคอยกับไปแล้ว
มันสิได้บ่
ถ้าใครเห็นหน้าได้คอยไปนะ
โอ้ย
มันสิได้เลยให้ไปเนาะ
ไปบ่ไปหาจำแล้ว
ว่าคือได้เฮ็ดปวกมันนะมันไปบ่เป็นเนาะ
ไปรู้ไปมึงรู้สิหายหาแล้วไปรู้
สร้างสร้างคำว่าแบบนี้
เอ้า
ใครก็ตามถือว่าสร้าง
เนี่ยมัน ออกมันแบบบ่ไปทางไหน ไปพ่อก็เอา
ไป บ่
เอาคือเห็นอีพ่อว่าพี่น้องเอ้ย
แน่ เขาเฮียนตา ก็ใครกู
คือเห็นอีพ่อว่าเนี่ยไปบ่เป็น อะไรมาเห็นลูกเคย
ของเพิ่นดอนมันลงง่ายเลย
มาปากไปเนาะ
ก็ใครก็ไม่น้อยแต่ว่าจับเสียมมัน ซื้อธงไปว่าโอ้ยบ่ได้จะกรอบดอกว่าซั่น โอ้ย บ่อยากกลับ ไปบ่ได้เลยบ่ได้ดอกบ้าน
ว่าอิ่มอ่ะ
มันอะไร
บอก
ข้านไปเหือออกเลย
มึงกินแกงเห็ดบ่ ฮะ บอก
มันออกแค่หัวมันดอกง่ายกันออกแค่หัวมันดอกง่าย
เอาโมมันหนักเลย
ต้องหามากินหน่ะบอกกินนะ
ลอยขึ้นมาบอกบอกกิน
อย่างนี้หมดจะ เอาขึ้นมาอีกเทรถ
นัวนี่เนาะ
ปิดแค่
เป็ด เป็ดมันแล้วเบ้ย
แซ่บเลยพี่น้อง
หมาดุเนาะมึง หมอกจีเนาะ
คืนนี้นอนบนเราตื่นเลย
น้ำดำน้ำ น้ำหน้าเอ่ยสิเลี้ยงยังอีกเด้อ
แล้วก็บอกแล้วเราก็สะพายแล้วเราก็
โอ้
ปลาหัวสองตัว
มันกินหมดบ่ อืม
อิหยัง
แซ่บอยู่
คือหยังเบิ่งบ่เรื่องนั่น
บ่เคยเห็นมันหรอก
รอ รอนั่นกูบอกนายแล้ว
เบิดในเวียงมีแต่เฮาหลอกผู้เดียว
แม่น
ยังบ่ขอยัง
เออดำ ห้ามไปก่อน
หาไอ้แทน
อืม
ไป
ผมจะไปอยู่อ่ะ
อืม หาไอ้แทน
อืม
เมียบอกเอาเมียบอก เอาเมียอยู่หันบอก
บ่ก็จะไปสองห้านซื่อ
ถ้าเป็นจังนั้น เอาเราเป็นช่างมั้
แล้ว
ๆสร้างก็บ่แม่น
แล้วจ้างมันลูกน้อง
พบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสบายดี
บ่
แซ่บอีหลีเหรอ